บัญชีรายชื่อพรรคก้าไกลครับสำหรับวันนี้ผมต้องเรียนท่านประธานก่อนว่าเป็นวันที่มีความสําคัญกับพรรคก้าวไกลเป็นอย่างยิ่งเป็นความสําคัญที่มีต่อประวัติศาสตร์ทั้งของพี่น้องชาติพันธุ์แล้วก็พี่น้องแรงงานเป็นวันที่กฎหมายสําคัญสําคัญที่เหมือนกับเป็นพรบรเรือธงของพรรคก้าวไกลได้เข้าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะต้องขอเรียนท่านประธานไว้ก่อนว่าอาจจะต้องลุกขึ้นอภิปรายหลายครั้งหน่อยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ พรรคเก้าไกลได้เสนอเป็นพระบรรธธงกับพี่น้องประชาชนไว้ทั้ง2เรื่องสําหรับเรื่องแรกสําหรับวันนี้ครับคือเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับสำหรับร่างของพรรคเก้าไกลนําเสนอโดยในเล่าฟังนะครับรากพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือ ethnic group ชนเผ่าพื้นเมืองก็คือ indigenous peoples ซึ่ง เมื่อกี้ได้มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายถึงความกังวลใจในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงก็ดีเกี่ยวกับ definition ที่เราให้ไว้กับทางสห,ปร,สหประชาชาติก็ดีผมเข้าใจครับก็หวังว่าเราจะผ่านกฎหมายทั้ง4ฉบับแล้วก็ไปตั้งกรรมธิการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับสำหรับเนื้อหาครับหน้าต่อไปผมเป็นสอสสมัยที่2ครั้งแรกตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่ก็มีโอกาสได้เข้าใจถึง ความแตกต่างหลากหลายของพี่น้องชาติพันธ์ชนเผ่าในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปากกากยอมม้งลีซูนะครับแล้วก็จำนวนอีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับท่านสสมานพก็ได้มีโอกาสให้ผมได้คุกคีกับพี่น้องชาติพันธ์กว่า60เผ่าเป็นจํานวน7ล้านคนทั่วประเทศนะครับก็ประมาณ10%ของประชากรไทยปัญหาหลักๆนะครับแล้วก็เป้าหมายสําคัญ ในการที่เราจะยกระดับความมั่นคงของพี่น้องชนเผ่าและชาติพันธุ์มีคือสี่เสาด้วยกันนี่คือสี่เสาเป้าหมายยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องช,ชนเผ่าและชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของที่ดินทํากินและที่ดินอยู่อาศัยเรื่องที่สองก็คือการคุ้มครองส่งเสริมวัฒนธรรม เรื่องที่3ก็คือเด็กรหัส GG G. ย่อมมาจาก Generate นะครับพอไม่ไม่สามารถที่จะ Generate หมายเลขบัตรประชาชนก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของอาสาธารณสุขและการศึกษาได้นะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสันิกับทั้ง4เรื่อง4เสาหลักนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของเกือบทุกประเทศทั่วโลกที่จะต้องทำเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ โดยทั่วไปไม่ได้จะเป็นเฉพาะในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทํากินครับที่มีที่อยู่อาศัยที่ดินทํากินแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงไฟฟ้านะ้ำประปาไม่มีเอกสารมันของตัวเองอันนี้คือปัญหาก้อนที่หึ่เสาที่1น,นะครับเสาที่2ก็คือการรักษาไว้ซึ่งการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและภาษาประจําเผ่าหรือการทําเศรษฐกิจชนเผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่า indigenous economy ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลทั่วโลกพยายามสนับสนุนอยู่ณปัจจุบันนะครับเรื่องที่ 3. เด็กรหัสจีก็คืออนาคตของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อไม่ให้เป็นการส่งต่อความเหลื่อมล้ําจากรุ่นปู่สู่พ่อจากพ่อสู่ลูกจากตาสู่สแม่สู่ลูกหลานของเขานะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์ของสัตว์ชาตินะครับแต่ถ้านี่คือสี่เสา เป้าหมายหลักในการยกระดับสิทธิของพี่น้องชาติพันธุ์ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับณนะปัจจุบันในประเทศไทยถ้าท่านเอาสีเสาหลักนั้นมาตั้งแล้วมองกลับกันว่าการเข้าถึงที่ดินอยู่ที่ดินทำมาหากินของพี่น้องชาติพันธุ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นอมก่อยที่เชียงใหม่เป็นต้น พี่น้องชาติพันธุ์ไม่สามารถที่จะมีชีวิตมีที่ดินเป็นของตัวเองทำกินอยู่ได้แต่สามารถอนุญาตให้โรงไฟฟ้าโรงถ่านหินเข้าไปสามารถทำมาหากินได้ในพื้นที่ป่าสงวนเป็นต้นอันนี้ก็เป็นความย้อนแยง้งความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศไทยฝั่งซ้ายมือสุดของท่านประธานหน้าต่อไปเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับสิ่งที่กำลังสูญหายก็คือตอนนี้มีหนึ่งภาษาภาษาพะล็อกนะครับสูญหายไปแล้วถาวร และยังมีอีก25ภาษาที่เสี่ยงจะสูญหายในช่วงชีวิตของพวกเราเรื่องเด็กติจีนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาก็เห็นได้ชัดครับว่าอัตราการสำเร็จการศึกษาชั้นโมหกถ้าเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นปัจจุบนันกับที่ใช้ภาษามากกว่าภาษาไทยต่างกันถึง2.5เท่าอันนี้คือความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาสุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบตัติเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติก็จะเห็นได้ชัดว่า มีรายงานของยูนิเซฟไปสอบถามนะครับว่าครอบครัวที่รู้สึกว่าถูกเลือกปฏิบัติขัดกับรัฐธรรมนูนนะครับท่รรานประธานเกี่ยวกับเชื้อชาติและถิ่นกําเนิดระหว่างคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นปัจจุบันเป็นประจํากับที่ไม่ได้ใช้ต่างกันถึง5เท่าอันนี้คือข้อเท็จจริงในประเทศไทยที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีแกลที่ห่างจากเป้าหมายอยู่อย่างมาก คำถามต่อมาเราพูดถึงเรื่องเป้าหมายแล้วเราพูดถึงเรื่องความเป็นจริงแล้วเราพูดถึงเรื่องของแกลบที่มันเกิดขึ้นแล้วคำถามต่อมาก็คือว่าอะไรคืออุปสรรคนะครับอะไรคือ roadblock สาคัญสาคัญที่ทําให้พี่รองชาติพันไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ภายในประเทศไทยก็บอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่ามันมี3าม roadblock สาคัญสาคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายก็คือเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงาน เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายท่านประธานคงทราบดีอยู่แล้วครับว่ากฎหมายนีมีมีปัญหาก,กับกฎหมายทับซ้อนกับ3กฎหมายหลกักๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินครับอันนั้นก็คือพรบรป่าไม้นะครับปี2484 พรบป่าสงวน2507แล้วก็พรบอุทยาน2562นำซ้ำนะครับก็ยังมีมติครมปี53ที่กำหนดเขตวัฒนธรรมพิเศษที่ไม่ได้สามารถปฏิบัติได้จนถึงปัจจุบันในเรื่องของงบประมาณปี67ที่ผ่านมาครับเรามีงบพิสูจน์สัญชาติอยู่35ล้านบาทนะครับ ถ้าเราใช้เรทนี้นะครับคนไร้สัญชาติมีอยู่ประมาณ5 0 0แสนถึง8 0 0แสนคนหารด้วย35ล้าน,นนะครับปีหนึ่งท่านสอสมนพแคร์คพริพายไว้ปีที่แล้วทำได้10,000คนเอา8 0 0แสนหารด้วย1 0 0 0 0ื่นเท่ากับ80ปีครับรกว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่อ,เองเกี่ยวกับคนไร้สัญชาติในประเทศไทยได้ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านประธานกับผมก็คงไม่ได้อยู่ในห้องนี้อีกต่อไปแล้วยังแก้ปัญหาไม่เสร็จนะครับถ้าเราเคาะคําคว่าชาติพันธุ์ไปในงบประมาณแผ่นดิน ออกมามีอยู่สาโครงการรวมกันแค่25ล้านครับเมื่อเทียบกับประชากร7ล้านคนทั่วประเทศไทยถือว่างบประมาณเป็นอุปสรรคสําคัญในการดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวชาติพันธุ์อย่างแน่นอนรวมถึงเรื่องของการบริหารงานซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดเพราะเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องเป้าหมายแล้วพูดถึงเรื่องแก๊บแล้วพูดถึงเรื่องอุปสรรคต่างๆแล้ว กฎหมายที่เรากำลังจะผ่านนี้จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับเรื่องกฎหมายปลดล็อกแน่นอนครับให้กลายเป็นเรื่องของเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตพิเศษบัญญัติรับ,บรองสิทธิ์และตั้งคณะกรรมการส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับถ้ามีพรบรฉบับนี้ก็สามารถที่จะให้รัฐบาลสามารถที่จะออกกองทุนตรวจสอบข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินและออกเอกสาร รับรองสิทธิ์ในที่ดินของพี่น้องชาติพันธุ์ได้รวมถึงวิสัยทัศน์ขอ,ของรัฐบาลที่จะสามารถสร้าง Indigenous Economy หรือว่าเศรษฐกิจของชนเผ่าพื้นเมืองต่อไปในอนาคตได้สุดท้ายนี้ก็ขอวิงวอนเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการผ่านกฎหมายทั้ง4ี่ร่างตั้งกรรมธิการซะแล้วก็ศึกษาวิธีการสำคัญในการที่จะยกระดับชีวิตของพี่น้องชาวชาติพันธ์ทั้งสี่สาวอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับขออนุญ,ญาตฝาก กรรมธิการครับสิ่งสําคัญสําคัญที่น่าจะเปลี่ยนวิธีคิดของกรรมธิการแล้วก็ประชาชนคนไทยในประเทศของเราได้พอสมควรเทรนด์ของโลกตอนนี้ครับพิสูจน์แล้วว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีส่วนในการช่วยรักษาป่าเป็นอย่างมากดูอย่างก,ากราฟท่านขวานะครับเป็นกราฟในประเทศลาตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นโบลิเวียบราซิลหรือว่าโคลัมเบียเปรียบเทียบ สีแดงคือพื้นที่ป่าที่ไม่มีชาติพันธุ์อยู่สีเขียวคือพื้นที่ป่าที่มีชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่ป่าของประเทศเดียวกัน2-3ถึงเท่าครับการตัดไม้ทําลายป่าลดลงได้เมื่อมีพี่น้องชาติพันธุ์อยู่ในเขตป่าเหล่านั้นก็ขอให้เปลี่ยนวิธีคิดว่าเราจะต้องแยกคนออกจากป่าแยกป่าออกจากคนแต่ให้คนปลูกป่าและให้พี่น้องชาติพันธุ์มีส่วนร่วม ในการศึกษาในการพัฒนาการรักษาป่าลดการตัดไม้ทําลายป่าลงในประเทศไทยเป็นไปได้นะครับสุดท้ายจริงๆครับท่านประธานเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชาติพันธุ์นะครับอาจจะยังไม่มีการพูดถึงในประเทศไทยมากแต่วิสัยทัศน์ของผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับฝั่งนี้คือ indigenous economy ของประเทศอเมริกาไอ้ของประเทศออสเตรเลียนะครับ5พันล้านเหรียญสหรัฐครับทางฝั่งซ้ายของแคนาดา 100่งร้โอแสนล้านเลยนะครับแสนล้านเหรียญสหรัฐน่าจะเหรียญของอเมริกาแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอยากจะให้กรรมธิการชุดนี้เริ่มคิดถึงเรื่องการเปลี่ยนปัญหาสังคมให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจในการพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องชาติผ่านอย่างที่